ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันกันทิยาพรเนตรชัยรัตน์รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะคะสำหรับในวันนี้นะคะเราก็ได้พบกับท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชัยยายิมวิไลนักวิชาการผู้ทรงคุณวุฒิค่ะ ซึ่งท่านก็มาพูดคุยกับเราเป็นประจำทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะคะ ในวันนี้นะคะอาจารย์คะในเรื่องแรกนะคะ ขออนุญาตสอบถามอาจารย์ค่ะในเรื่องของภาพรวมและบรรยากาศการจัดพิธีพระบรมศพควีนอลิซาเบธที่สองค่ะอาจารย์คะว่าเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับก็ขอ กล่าวสวัสดีท่านผู้ฟังนะครับและสวัสดีคุณกันธิยาพรนะฮะซึ่งไม่เคยสนทนากันแต่เราก็พบกันหลายครั้งเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วสัปดาห์ที่ผ่านมาผมว่าเป็นข่าวประวัติศาสตร์มากนะครับซึ่งเรียกว่าทั้งชาวอังกฤษทั้งชาวสหภาพยุโรปหรือทั่วทั้งโลกเลยเนี่ยให้ความสนใจอย่างมากมายเลยนะครับเนื่องด้วยเป็นพระราชพิธีฝังพระบรมศพของควีนอลิซาเบธที่สองหรือสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่สองนะครับซึ่งท่านมีพระชนมายุนะเก้าสิบหกพรรษาครับคุณกันธิยาพรครับ
ค่ะ ค่ะ
และที่สำคัญสุดท่านครองราชย์มาอย่างยาวนานที่ประเทศสหราชอาณาจักรนะครับถึงเจ็ดสิบปีทีเดียว ทั้งนี้เนี่ยนะครับพระราชพิธีที่สำคัญเนี่ยก็คือว่ามีทั้งพระบรมวงศานุวงศ์สมาชิกราชวงศ์พระราชพิธีต่างๆแล้วก็มีผู้นำจากทั่วทั้งโลกเนี่ยแปดร้อยกว่าผู้นำทั่วโลกเนี่ยเข้าร่วมในพิธีเนี่ยนะครับประเด็นสำคัญก็คือว่าถ้าพูดถึงตามขบวนของการอัญเชิญพระบรมศพเนี่ยในช่วงแรกเนี่ยเริ่มต้นประมาณเกือบๆจะ สิบเอ็ดนาฬิกาวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าท่านผู้ฟังก็คงได้ติดตรงติดตามกันมีการถ่ายทอดสดทั้ง บี บี ซี ทั้ง ซี เอ็น เอ็น แล้วก็สถานีโทรทัศน์ในเมืองไทยใน บี บี ซี เนี่ยเกาะติดตลอดทั้งวันเลยเนี่ยนะครับ ประเด็นก็เริ่มต้นในช่วงแรกเนี่ยประมาณเกือบๆจะ สิบเอ็ดโมงเวลาท้องถิ่นที่กรุงลอนดอนส่วนเมืองไทยเนี่ยก็น่าจะประมาณใกล้ๆจะ ห้าโมงเย็นเนี่ยนะครับช่วงแรกเนี่ยจัดที่เวสต์มินสเตอร์ซึ่งเป็นโบสถ์มหาวิหารใจกลางกรุงลอนดอนซึ่งติดกับหอนาฬิกาบิ๊กเบนเลยเนี่ยนะครับซึ่งผมก็เคยไปท่องไปเที่ยวมาแล้วทั้งบิ๊กเบนทั้งมหาวิหารเวสต์มินสเตอร์เนี่ยซึ่งเป็นเรียกว่าสถานที่ที่สำคัญทั้งจัดพิธีพระราชสมรสหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็มีการเคลื่อนพระบรมศพไปที่เวสต์มินสเตอร์ในกรุงลอนดอน เสร็จแล้วหีบพระบรมศพของท่านเนี่ยก็เคลื่อนมาที่ซุ้มเนี่ยนะครับซึ่งเป็นประตูประตูชัยหรือว่าเวลลิงตัน แล้วก็มาผ่านพระราชวังบักกิงแฮมเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็เคลื่อนไปยังโบสถ์น้อยเซนต์จอร์จภายในพระราชวังวินเซอร์ซึ่งเป็นพระราชวังที่สมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่สองกับเจ้าชายฟิลิปเนี่ยพระสวามีของควีนอลิซาเบธซึ่งได้สิ้นพระชนม์ไปเมื่อประมาณสักกลางปีที่แล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่พระราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์โดยเฉพาะยิ่งสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธและพระสวามีเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเรียกว่าพำนักอยู่ที่พระราชวังวินเซอร์เนี่ยนะฮะตลอดซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกผมก็เคยไปเที่ยวมาแล้วเหมือนกันเพราะลูกผมก็ศึกษาที่ประเทศอังกฤษเนี่ยนะฮะในวินเซอร์เนี่ยเป็นเมืองที่น่ารักมากนะครับ
ค่ะ
ทั้งนี้เนี่ยก็มีที่โบสถ์น้อยเซนต์จอร์จเนี่ยก็จะมีเฉพาะ พระบรมวงศานุวงศ์สมาชิกราชวงศ์อังกฤษและเจ้าหน้าที่พระราชพิธีเท่านั้นที่เกี่ยวข้องส่วนผู้นำโลกทั้งหลายเนี่ยก็จะเรียกว่าเข้าร่วมพิธีที่มหาวิหารเวสต์มินสเตอร์ในกรุงลอนดอนประเด็นสำคัญเนี่ยก็เรียกว่ามีพี่น้องชาวอังกฤษจงนิกรเนี่ยต้อนรับแล้วโยนดอกกุหลาบโยนดอกไม้มาที่รถเคลื่อนพระบรมศพของพระองค์ท่านเนี่ยนะครับ ประเด็นสำคัญอย่างนี้ครับทำไมต้องเป็นโบสถ์เซนต์จอร์จพระราชวังวินเซอร์เนี่ยอย่างผมได้เรียนเบื้องต้นว่าเป็นสถานที่ที่สมเด็จพระราชินีและพระสวามีพระองค์ท่านเนี่ยส่วนใหญ่จะพักที่วินเซอร์ไม่ได้พักที่พระราชวังบักกิงแฮมเนี่ยนะครับ ก็จะจัดพิธีศพของเจ้าชายฟิลิปพระสวามีซึ่งสวรรคตเมื่อปีที่แล้วในขณะเดียวกันครับคุณกันธิยาภรณ์ครับก็เป็นสถานที่ที่พระบรมศพของพระราชบิดาของพระองค์ท่านเนี่ยคือพระเจ้าจอร์จที่หกและพระราชมารดาของควีนอลิซาเบธเนี่ยทรงประทับอยู่เป็นนิรันดร์เฉกเช่นเดียวกับที่พระองค์ทรงประทับในทุกวันนี้เนี่ยนะครับพระราชพิธีก็ไม่มีอะไรมากมายเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นพระราชพิธีถามว่ายิ่งใหญ่ไหมก็ต้องยิ่งใหญ่มากเพราะมีชาวอังกฤษทั้งชาวสกอตแลนด์แม้กระทั่งไอร์แลนด์เหนือที่กรุงเบลฟาสต์เนี่ยก็อำลาอาลัยกับสมเด็จพระราชินีและทั่วทั้งโลกเนี่ยนะครับประเด็นสำคัญเนี่ยนอกเหนือจากนั้นเสร็จแล้วประมาณสักช่วงเย็นๆเนี่ยของวันนั้นเนี่ยน่าจะใช้ระยะเวลาตั้งแต่
ค่ะ
สิบเอ็ดโมงเช้าถึง ห้าหกโมงเย็นเลยนะครับ และพอพระมหากษัตริย์พระเจ้าชาลส์ที่สามเนี่ยทรงวางธงของแกรนาเดียการ์ดเนี่ยบนหีบศพนะครับแล้วก็ ผู้ที่ร่วมพระราชพิธีเนี่ยก็เอาไม้คทาเนี่ยซึ่งก็เรียกว่าไม่ได้หักครึ่งเนี่ยคือถอดออกมาครึ่งหนึ่งแล้ววางพระบรมศพเป็นการแสดงให้เห็นว่าเป็นการจบในระบอบการปกครองของสมเด็จพระราชินีควีนอลิซาเบธแล้วและก็มีการเรียกว่า God Save the King นะครับซึ่งใช้ระยะเวลาทั้งหมดเนี่ยเพียงประมาณหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองในในที่โบสถ์น้อยเซนต์จอร์จสิ้นสุดลงแล้วแล้วก็ด้วยเพลง God Save the King ก็มาเป็นเพลงชาติใหม่ของอังกฤษต่อหน้าหีบพระศพของสมเด็จพระบรมราชินีนาถอลิซาเบธที่สองนะครับแล้วก็ได้ค่อยๆเคลื่อนตัวไปฝังอยู่ใต้ดินในโบสถ์น้อยเซนต์จอร์จอันนี้ก็ถือว่าเป็นพระราชพิธีที่ทุกคนก็เฝ้าดูผมก็เฝ้าดูอยู่โดยตลอดเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวประวัติศาสตร์ที่เรียกว่าทุกวันนี้คนก็ยังพูดถึงและชาวอังกฤษอังกฤษเนี่ยก็เรียกว่าน้ำตรงน้ำตาไหลกันพอสมควรเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวคราวที่อยากจะเรียนผ่านท่านผู้ฟังผ่านไปทางรายการเพื่อสังคมไทยผ่านทางคุณธัญญาพรเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้มาดูข่าวคราวในบ้านของเรากันบ้างเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเวลา เก้าโมงเช้าเนี่ยท่านอดีตรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีหลากหลายกระทรวงพร้อมคณะเนี่ยก็คือท่านสุเทพเทือกสุบรรณนะครับพลตำรวจเอกประทีปตันประเสริฐอดีตรักษาการราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วก็ทั้งหมดอีกหกท่านกันแล้วกันเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าไปที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองปรากฏว่าก็ใช้ระยะเวลาประมาณสักเกือบจะสองชั่วโมงเนี่ยนะครับประเด็นสำคัญก็คือว่าคดีเนี้ยเป็นคดีที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเป็นโจทยื่นฟ้องนะครับระบุพฤติการสรุปว่าวันที่
ค่ะ
เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ระยะเวลา สี่ ปีเนี่ยจำเลยทุกท่านท่านสุเทพเทือกสุบรรณคุณประทีปตันประเสริฐอดีตรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยทั้งหมด หก ท่านเนี่ยบอกว่าจัดซื้อจัดจ้างโครงการก่อสร้างอาคารที่ทำการสถานีตำรวจเนี่ยจำนวน สามร้อยเก้าสิบหก หลังนะครับจากราคาผ้าแยกสัญญามารวมจัดซื้อจัดจ้างอะไรต่างๆนะครับก็เรียกว่าทุกคนเนี่ยทั้งหมดหกท่านด้วยกันประเด็นมันมีอย่างนี้ครับท่านสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยก็ปรากฏว่าพอศาลคดีอาญาแผนกผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยประกาศยกฟ้องเนี่ยนะครับท่านสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยก็ออกมาแถลงข่าวบอกว่ามีความรู้สึกว่าโล่งอกไปมากมายแล้วก็ไม่มีตราบาปเพราะว่าฝังอยู่ในหัวใจท่านมาเนี่ยตลอดระยะเวลาเกือบสิบปีนะครับท่านก็โล่งอกไปแล้วเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าท่านสุเทพก็ไม่ผิดและผู้ที่เข้าร่วมฟังทั้งหมดอีกหกคนเนี่ยนะครับจำเลยที่หนึ่งถึงที่หกเนี่ยก็ถือว่ารอดพ้นจากการที่จะต้องสู่ในเรื่องตรงนี้แต่ก็ยังมีกระบวนการอาจจะฟ้องไปสู่ศาลอุทธรณ์อุทธรณ์นั้นทีนี้อันนี้ก็ต้องว่ากันไปแต่ประเด็นสุดท้ายในเรื่องของตรงนี้เนี่ยนะครับก็คือว่า ถ้าเกิดศาลฎีกาแผนกคดีอาญาทุกศาลเนี่ยถ้าพิจารณาแล้วเนี่ยคุณสุเทพเทือกสุบรรณก็บอกว่าผมก็น้อมรับถ้าผมทำผิดเนี่ยนะครับแต่ในขณะนี้ผมดีใจมาก ที่ผมไม่ผิดและคณะของผมอีกห้าท่านเนี่ยนะครับก็เรียกว่าผู้ที่มาให้กำลังใจจากห้องถ่ายทอดสดก็พากันตบมือแสดงความดีใจเนี่ยนะครับก็เรียกว่าเอาละก็พูดกันภาษาชาวบ้านก็คือว่า ถ้ากับเป็นการซักฟอกนะครับความเป็นมาของท่านสุเทพเทือกสุบรรณในคดีตำรวจถ้าเราจำกันได้สามร้อยเก้าสิบหกหลังเหตุการณ์นี้ประมาณสักสิบกว่าปีมาแล้วเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากเช่นเดียวกันในทางการเมืองนะครับในขณะเดียวกันพรรคการเมืองต่างๆอันนี้ก็คึกคักมากนะครับเพราะว่าในเรื่องของหนึ่งร้อยแปดสิบวันเนี่ยก็คือหกเดือน ถามว่าทำไมถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยนะครับหรือกกต.กำหนดไว้ว่า หนึ่งร้อยแปดสิบวันเนี่ยห้ามให้พรรคการเมืองทุกพรรค หาสงหาเสียงอย่างเด็ดขาดนะครับห้ามในเรื่องของการที่จะสัญญิงสัญญากับพี่น้องประชาชนเวลาไปลงพื้นที่จะสัญญาว่าจะให้ดูให้แจกนี่ต่างๆทีนี้ประเด็นสำคัญหนึ่งร้อยแปดสิบวันนี้ก็คือหกเดือนขณะนี้ก็ยังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอาจจะมีขอร้องนะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับคุณกันธิยาพรผมอาจจะคิดว่าหนึ่งร้อยแปดสิบวันหกเดือนเนี่ยมันอาจจะยาวนานเกินไปที่ให้พรรคการเมืองได้เคลื่อนไหวถามว่าบรรดาพรรคการเมืองตลอดสัก
ค่ะ
สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาทำไมถึงลงพื้นที่หนักมากท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรักษาการนายกรัฐมนตรีก็ลงพื้นที่ไปทั้งแปดริ้วกระบี่ทั้งหนองบัวลำพูภาคอีสานภาคอีสานทุกภาคเนี่ยลงกันพื้นที่ทั้งหมดไม่ใช่พรรคพลังประชารัฐอย่างเดียวทุกพรรคเนี่ยก็ลงหาเสียงเลยว่ายิ่งพรรคเพื่อไทยก็ลงไปที่จังหวัดเชียงใหม่เชียงใหม่เชียงรายอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ถือว่าเอาละก็เป็นการลงพื้นที่กันเพราะว่าวันเสาร์เนี่ยจะครบพอดีถ้านับจากวันเสาร์นี้ก็จะไปถึงเดือนมีนาคมปีหน้าก็หกเดือนพอดี
ค่ะ
ทีนี้ประเด็นสำคัญมีอย่างนี้ครับความคิดเห็นส่วนตัวผมอีกครั้งหนึ่งขอเน้นย้ำว่าผมว่าหนึ่งร้อยแปดสิบวันเนี่ยมันยาวเกินไป น่าจะลดกำหนดมาตามหลักกกตเดิมเนี่ยคือเก้าสิบวันนะครับเก้าสิบวันก็ใช้ระยะเวลาสามเดือนผมว่าสามเดือนน่าจะพอที่ให้ยุติการเดินหาเสียงยุติการที่จะสัญญาสัญญาพี่น้องประชาชนยุติการที่จะแสดงมหรสพหรืออะไรต่างๆเหล่านั้นเนี่ยแต่หนึ่งร้อยแปดสิบวันมันยาวไปอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับจะถูกจะผิดก็คงไม่ว่ากันแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการเมืองที่มันคึกคักก็คือว่าในแต่ละพรรคเนี่ยก็เดินสายหาเสียงกันอย่างมากมายแล้วก็มีการบลัฟกันไปบลัฟกันมาจะแลนสลงแลนสไลด์จะได้คะแนนเสียงอย่างมากมายอะไรต่างๆเหล่านั้นเนี่ยอันนี้มันเป็นเรื่องปกติทางการเมืองเนี่ยนะครับส่วนที่บอกว่าพรรคประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทยกันเกิดความขัดแย้งกันเรื่องพรบกัญชา หรือไม่เข้ารอยกันเนี่ยอันนี้ผมเรียนตรงๆเนี่ยนะครับจากข้อมูลที่ผมได้มาในเชิงลึกเนี่ยมันเป็นการเมืองครับแต่ในขณะเดียวกันก็มีการปฏิเสธมาว่าไม่ได้ขัดแย้งไม่ได้มีอะไรทั้งสิ้นนะครับในที่สุดแล้วเนี่ยก็ต้องมาร่วมรัฐบาลกันหรือมีข่าวว่าพรรคพลังประชารัฐไปจับมือกับพรรคเพื่อไทยเพื่อจะเป็นนู่นเป็นนี่อะไรกันต่างๆเหล่านั้นก็ต้องเรียนตามตรงว่านี่คือการเมืองฮะมันไม่มีอะไรมาแน่นอนทั้งสิ้นนะครับคุณกันทิยาภรณ์ครับ
ค่ะ
ก็อยากให้พี่น้องประชาชนเฝ้าติดตามพฤติกรรมผลงานของแต่ละพรรคการเมืองว่าทำงานมาแบบไหนอย่างไรโดยปราศจากอคตินะครับไม่ต้องไปคำนึงถึงอะไรทั้งสิ้นดูผลงานมีการประพฤติมิชอบไหมมีการทุจริตไหมใครที่สร้างผลงานมากที่สุดอย่างไรก็ตามก็อย่าไปเชื่อในเรื่องโซเชียลมีเดียหรือบรรดาสื่อมวลชนทั้งหลายหรือบรรดาการซุบซิบนินทาเนี่ยคือผมเป็นคนที่เป็นกลางที่สุดเลยนะครับผมก็ไม่ได้เป็นสมาชิกของพรรคการเมืองพรรคใดทั้งสิ้นเป็นนักวิชาการแล้วก็เป็นสื่อมวลชนนะครับซึ่งก็ไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่อยากที่จะสังเกตว่าวันนี้เราต้องเลือกพรรคการเมืองที่มุ่งหน้าจะพัฒนาประเทศชาติมุ่งหน้าไปสู่อนาคตลดความขัดแย้งเพราะเราขัดแย้งกันมาโดยตลอดนะครับมาจากทางไกลบ้างตำนงตำหนิรัฐบาลบ้างหรืออะไรต่างๆถามว่าผมเบื่อไหมต้องเรียนคุณกัญญาพรผ่านไปสู่ท่านผู้ฟังผมเบื่อมากนะครับการเมืองแบบนี้นะครับอยากให้ทุกคนมองว่าวันนี้ ชาติบ้านเมืองและโลกมันผันผวนและเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมายคนใช้ Twitter ใช้โซเชียลมีเดียใช้ Instagram เนี่ยอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันอย่างมหาศาลที่เรามาพูดกันปิดท้ายเนี่ยนะครับก็อยากให้เลือกพรรคการเมืองที่มองไปข้างหน้าว่าเราจะต้องเปลี่ยนแปลงประเทศอย่างไรในเรื่องของระบบโครงสร้างพื้นฐานระบบมอเตอร์เวย์รถไฟความเร็วสูงสปป.ลาวอย่างเงี้ยนะครับโอ้โหรถไฟความเร็วสูงจากเวียงจันทร์ไปหลวงพระบางถ้าขับรถเนี่ยสิบห้าชั่วโมงนั่งรถไฟความเร็วสูงสองชั่วโมงถึงแล้วนะฮะที่หลวงพระบางแล้วก็ต่อไปยังคุนหมงคุนหมิงได้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะต้องมองสู่รุ่นลูกรุ่นหลานเราท่านรองนายกวิษณุเครืองามเมื่อวานเนี่ยท่านได้พูดคุรุสภาหรือสองวันที่แล้วท่านก็บอกว่าเราต้องปฏิรูปการศึกษาในเรื่องของหลักสูตรการเรียนการสอนอะไรต่ออะไรต่างๆเหล่านั้นเนี่ยผมเองมีปรารถนามากว่าเราอยากที่จะเห็นชาติบ้านเมืองเราเนี่ยเดินไปข้างหน้าสักทีนึงอย่ามาวนเวียนกับระบบอุปถัมภ์ระบบใช้เงินใช้ทองในการซื้อส่งซื้อเสียงถามว่ามันสามารถหยุดได้ไหมมันก็หยุดไม่ได้นะครับในเรื่องของการใช้เงินหาส่งหาเสียงเนี่ยแต่ถามว่าพยายามใช้ให้น้อยที่สุดและไม่สำคัญสุดอยู่ที่พี่น้องประชาชนว่าหนึ่งคะแนนเสียงของท่านเนี่ยมีความหมายมากในการที่จะเลือกคนเข้ามาทำงานรับใช้ชาติบ้านเมืองและพัฒนาชาติบ้านเมืองไปในอนาคตเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการบ้านการเมืองแล้วก็พระราชพิธีฝังพระบรมศพควีนอลิซาเบธที่สองนะครับแล้วก็พระกษัตริย์ชาลส์ที่สามของประเทศอังกฤษแล้วก็ God Save the King เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เอาละมาคุยถึงเรื่องอุบัติภัยเพศทุภัยกันบ้างกันทิยาพรครับ
ค่ะ
ฝนถล่มมากมายทีเดียวทั้งต่างจังหวัดภาคอีสานภาคเหนือภาคกลางตอนบนภาคกลางตอนล่างนะครับจนลงไปถึงภาคตะวันออกอย่างที่จังหวัดระยองเนี่ยนะยังท่วมกันอยู่จันทบุรีตราดแม้กระทั่งอุบลราชธานีน้ำก็ยังท่วมอยู่ที่โคราชนะครับที่อำเภอพิมายเนี่ยน้ำท่วมทุ่งนาขังเนี่ย แปดพันห้าร้อย กว่าไร่คุณกัญญาพร
ค่ะ
ทำให้ทุ่งนงทุ่งนาข้าวเคอทั้งหลายเนี่ยเสียหายหมดเลยบุรีรัมย์ก็น้ำท่วมนะครับจังหวัดนครราชสีมาคือท่วมแทบจะทุกภูมิภาคเลยและน่าจะท่วมไปจนถึงประมาณห้าสิบกว่าจังหวัดแล้วทั่วทั้งประเทศและที่บางบานอยุธยาเนี่ยไม่น่าเชื่อนะครับว่าน้ำขังมาแล้วเนี่ยสองเดือนกว่าแล้วนะครับก็ยังไม่มีการระบายน้ำออกไปก็ถามว่าเหตุผลเพราะอะไรแผ่นดินทรุดมา สี่ห้า เซนติเมตรแล้วแล้วก็น้ำทะเลหนุนเข้าไปอีกน้ำน้ำป่าไหลหลากเนี่ยนะครับก็ทุกปีเราก็จะเจอในเรื่องของภัยแล้งซ้ำซากแล้วก็ภัยน้ำท่วมซ้ำซากเราก็จะได้ยินตลอดเลยทีนี้ไปดูที่ต่างประเทศเนี่ยนะครับ เกาะไต้หวันแผ่นดินไหวนะครับในช่วงระยะเวลา สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เนี่ยไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยนะครับประมาณเกือบจะ เจ็ดจุดศูนย์ ตามมาตราริกเตอร์ซึ่งทำให้บ้านเรือนชาวไต้หวันเนี่ยโอ้โหอยู่อย่างยากลำบากมากแล้วก็สะเทือนไปจนถึงกรุงไทเปนะครับก็เกิดแผ่นดินไหวแล้วก็ถี่ยิบเลยถ้าถอยหลังกันไปเนี่ยประมาณสัก สองสาม สัปดาห์ที่แล้วที่อินโดนีเซียก็เกิดแผ่นดินไหวที่ประเทศจีนมณฑลเสฉวนก็เกิดแผ่นดินไหวนะครับมันก็เกิดอุบัติภัยอุบัติเหตุเพศภัยอย่างมากมายทีเดียวญี่ปุ่นก็เจอพายุนันมาโดนะครับเป็นพายุมรสุมลมไต้ฝุ่นเลยเนี่ยนะครับก็พัดถล่มมีความเร็วหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อหนึ่งชั่วโมงนะครับก็ไม่น่าเชื่อว่าเราขับรถเนี่ยแค่เก้าสิบหรือหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อหนึ่งชั่วโมงก็เราหลับตานึกเอาเองแล้วกันว่ามันเร็วขนาดไหนนี่หนึ่งร้อยแปดสิบต้นมงต้นไม้เนี่ยถล่มล้มกันหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
หรือแม้กระทั่งเกิดแผ่นดินไหวที่เม็กซิโกเกิดพายุมรสุมไต้ฝุ่นไต้ฝุ่นที่อเมริกาใต้ที่เฮอริเคนนะครับแต่ในขณะนี้เนี่ยพายุมรสุมไต้ฝุ่นนันมาโดเนี่ยก็เรียกว่าผ่านประเทศญี่ปุ่นไปแล้วแล้วก็ออกไปสู่มหาสมุทรแปซิฟิกแล้วนะครับก็เป็นเพียงในเรื่องของ ลมพายุฝนตามปกติทั่วไปนะครับก็เรียกว่าอุบัติภัยอย่างมากมายประเทศไทยยังดีนะครับยังมีเกาะฟิลิปปินส์มีเวียดนามแล้วก็ไม่เคยเจอพายุมรสุมอุบัติภัยหนักๆสาหัสสากรรจ์อย่างนี้แล้วก็ไม่ได้อยู่ในช่วงของที่เรียกว่า Firewall หรือในในช่วงเขตแดนภูเขาไฟเนี่ยนะครับขอเน้นย้ำเลยที่เม็กซิโกเนี่ยโอ้โหเกิดแผ่นดินไหวซึ่งไม่ได้เกิดมานานแล้วเห็นได้ข่าวว่ามันเชื่อมโยงไปสู่รัฐแคลิฟอร์เนียทั้งลอสแองเจลิสซานฟรานซิสโกซึ่งมีการคาดการณ์มาตอนโดยตลอดว่าเอ๊ะเมืองซานฟรานซิสโกเนี่ยในที่สุดแล้วเนี่ยมันจะล่มหรือไม่ล่มอย่างไรเนี่ยนะครับมันจะหายไปทั้งมลรัฐแคลิฟอร์เนียเลยหรือไม่อย่างไรก็เรียกว่าใครได้ไปศึกษาเล่าเรียนหรือเป็นคนไทยที่มีอยู่กันมากที่ลอสแองเจลิสเนี่ยก็ต้องระมัดระวังกันอย่างมากนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวคราวที่อยากจะเล่าให้ฟังว่าเราก็เจอในเรื่องของอุบัติภัยอุทกภัยอะไรต่างๆมากมายนะครับทีนี้มาดูถึงโควิด สิบเก้า กันบ้างเนี่ยนะครับ ทางรองอธิบดีกรมควบคุมโรคคุณหมอโสภณเอี่ยมสิริถาวรเนี่ยบอกว่าช่วงนี้สถานการณ์โควิด
ค่ะ
สิบเก้า ทั่วโลกเนี่ยถามว่าดีขึ้นไหมผมต้องเรียนตามตรงว่าดีขึ้นอย่างมากมายตัวเลขของผู้ที่ติดเชื้อตัวเลขผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับก็ลดจำนวนน้อยลงดังนั้นผู้อำนวยการ องค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยออกสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยเริ่มเห็นการสิ้นสุดของการระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยที่เป็นไวรัสเนี่ยมันใช้ระยะเวลาถึงสามปีทีเดียวนะครับคุณกัญญาพรท่านผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกเนี่ยก็บอกว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แล้วเนี่ยและเข็มกระตุ้นกระเตื้นทุกคนก็ฉีดกันมาห้าคนหกคนหรือถ้าไปฮ่องกงเนี่ยนะครับถ้าไม่ได้ฉีดถ้าฉีดซิโนแวคแล้วเนี่ยถ้าไปสนามบินฮ่องกงแล้วไม่ได้มีหลักฐานแล้วผ่านมาแล้วหกเดือนเนี่ยต้องฉีดเข็มใหม่นะครับแล้วเวลาเข้าไปที่ฮ่องกงเนี่ยเพราะฉะนั้นทั้งนี้เนี่ยสถานการณ์ในยุโรปก็ลดลงประชาชนก็เริ่มถอดหน้ากากหน้ากากนะครับมีการติดเชื้อเจ็บป่วยอาการรุนแรงก็ลดลงส่วนฝั่งเอเชียเราทั้งญี่ปุ่นเกาหลีใต้ไต้หวันจำนวนผู้ติดเชื้อหรือแม้กระทั่งประเทศไทยเองเนี่ยนะครับก็ติดเชื้อน้อยลงถามว่ามีการประชุมกันในเมื่อวานนี้เนี่ยครับคณะกรรมการใหญ่โรคติดต่อแห่งชาติเนี่ยน่าจะมีมตินะครับบอกว่าไม่ต้องสวมหน้ากากอนามัยแล้วนะครับแล้วก็ยกเลิกมาตรการฉุกเฉินซึ่งยกเลิกไปนานแล้วนะครับและบอกว่าวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนก็คือในวันนี้เนี่ยนะครับหรือในวันศุกร์เนี่ยนะครับจะมีการประชุมศูนย์บริการสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือที่เรียกว่าสบคเนี่ยเพื่อพิจารณาให้ความเห็นแผนการลดระดับโควิดจากโรคติดต่ออันตรายเนี่ยเป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวังเหมือนไข้หวัดใหญ่นะครับแล้วก็อาจจะเป็นโรคติดต่ออันตรายยาวนานตั้งแต่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมานะครับก็อยากที่จะบอกว่าถือว่าเป็นข่าวดีเพราะโควิด สิบเก้า ในขณะนี้เนี่ยแต่อย่างไรก็ตามไม่ประมาทการ์ดอย่าตกดีที่สุดครับต้องสวมหน้ากากอนามัยถึง พี เอ็ม สองจุดห้า บ้างอะไรต่างๆเหล่านั้นและในขณะเดียวกันวันอังคารที่ผ่านมาคณะรัฐมนตรีก็ไฟเขียวขยายเวลาให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยอยู่เมืองไทยเนี่ยได้นานมากยิ่งขึ้นแล้วตอนนี้นักท่องเที่ยวเนี่ยก็มาเมืองไทยเนี่ยมีปริมาณที่มากขึ้นจากอินเดียจากมาเลเซียจากเวียดนามนะครับจากสิงคโปร์จากตะวันออกกลางแม้กระทั่งชาวอเมริกันก็ดีชาวอังกฤษก็ดีเนี่ยก็เดินทางมาเที่ยวอย่างเมืองไทยอย่างมากมายประเด็นสำคัญก็คือว่าเป็นการขยายเวลาการพำนักของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาในเมืองไทยเนี่ยโดยตลอดระยะเวลาเนี่ยก็บอกว่าอยู่เมืองไทยได้เนี่ยได้มีเป็นครม.อนุมัติเนี่ยนะครับก็ระยะเวลาดำเนินการตั้งแต่หนึ่งตุลาคม
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปถึงสามสิบเอ็ดมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะแบ่งเป็นสามกลุ่มนะครับ
ค่ะ
คือกลุ่มแรกคือบุคคลต่างด้าวที่ได้รับวีซ่าแบบ on arrival หมายถึงว่าทำวีซ่ามาที่สนามบินเลยจากเดิมพำนักได้ไม่เกินสิบห้าวันก็ขยายเวลาเป็นจากสามสิบวันสองกลุ่มผู้ถือหนังสือเดินทางของประเทศที่รัฐบาลประเทศนั้นเนี่ยได้ทำข้อตกลงกับรัฐบาลของไทยที่จะให้ฟรีวีซ่าต่อกันเดิมอยู่ได้ไม่เกินสามสิบวันก็ขยายระยะเวลาเป็นสี่สิบห้าวันอันที่สามเนี่ยสุดท้ายคือกลุ่มต่างชาติที่เข้ามาในประเทศไทยและได้รับการยกเว้นวีซ่าหรือฟรีวีซ่าประมาณประเภทผอพึ่งสามศูนย์เนี่ยนะครับซึ่งเป็นมาตรการที่ไทยให้ฝ่ายเดียวหรือวีซ่าไทยให้ฝ่ายเดียวก็ขยายระยะเวลาจากสามสิบวันไปเป็นสี่สิบห้าวันประเด็นสำคัญคือต้องการที่จะกระตุ้นอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะครับซึ่งมีนักท่องเที่ยวเนี่ยเริ่มมาอย่างมากมายทีเดียวทั้งฝรั่งบางค่าทั้งชาวอาลงอาหรับทั้งชาวอินโดอินเดียนะครับก็มาท่องเที่ยวในเมืองไทยจำนวนปริมาณนักท่องเที่ยวชาวไทยเนี่ยผมได้สนทนาพูดคุยกับท่านพิพัฒน์รัชกิจปราการรัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ย
ค่ะ
ท่านก็บอกว่าดีใจมากๆและขอขอขอบคุณท่านอาจารย์ชยานะช่วยโปรโมทอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวก็จะเป็นเม็ดเงินที่สร้างรายได้ให้กับชาวไทยทีเดียวและอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญก็เป็นมติที่ประชุมครม.เหมือนกันนะครับเห็นชอบร่างกฎกระทรวงกำหนดโรคต้องห้ามสำหรับคนต่างด้าวซึ่งเข้ามาทำงานในเมืองไทยหรือย้ายถิ่นมาอยู่ในประเทศไทยสาระสำคัญเนี่ยนะครับก็คือว่ายกเลิกโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับออกจากการเป็นโรคต้องห้ามสำหรับคนต่างด้าวที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยนะครับและสำคัญที่สุดก็คือว่าโรคต้องห้ามสำหรับคนต่างด้าวที่อยู่ในเมืองไทยประกอบด้วยโรคเรื้อนวัณโรคในระยะอันตรายโรคเท้าช้างในระยะที่ปรากฏอาการน่าเกี่ยวแก่สังคมโรคยาเสพติดให้โทษโรคซิฟิลิสและสองโรคต้องห้ามเนี่ยนะครับก็คือว่า เป็นโรคที่ผลต่อการแพร่ระบาดไม่ใช่โควิด สิบเก้า อย่างเดียวเนี่ยนะครับรวมไปถึงทั้งโรคเท้าชงเท้าช้างวัณโรคต่างๆเนี่ยนะครับก็ให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันถัดไปซึ่งมีการประกาศราชกิจจานุเบกษาเป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีในเมืองไทยครับ
ค่ะ ค่ะ ต้องขอขอบคุณท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชยายิมวิไลนักวิชาการผู้ทรงคุณวุฒิมากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็ให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังในช่วงรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ ดิฉันกันธิยาพรเนตรชัยรัตน์รวมถึงทีมงานรายการทุกท่านต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย